พบกับผมอีกครั้งหนึ่งครับ กับผมนะครับ V Soundproof Brother นะครับป้ายยา Hi-End นั่นเองนะครับ มาวันนี้นะครับ เป็นตัวที่ผมชอบและหลงรักอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ NOBLE Audio รุ่น JADE นั่นเองนะครับ NOBLE Audio รุ่น Jade นะครับ ราคาเขาอยู่ที่ 49,900 บาทครับผม ตัวนี้มีสเปคยังไงบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ เขาเป็นไฮบริดนะครับ มีทั้งหมด 5 driver ด้วยกันนะครับ ตัวแรกนะครับ 1 Dynamic ขนาด 10มิลลิเมตรนะฮะอีก 4 ตัวเป็น BA ครับผม รองรับเสียงกลางและเสียงสูงครับ โอห์มเขานะครับ เขาทำมาต่ำกว่า 35 โอห์มครับ ซึ่งทำให้อะไรครับ สามารถที่จะต่อมือถือนะครับ เครื่องเล่นเพลงนะครับ โดยที่ไม่ต้องต่อแอมก็ได้เช่นเดียวกัน ขับง่ายมากๆเลยนะครับ คุณต่อคอมก็ได้ คุณจะต่อกับอะไร device อะไรขับง่าย ขับได้ขับดี ไม่ต้องกังวลเลย เสียงขับออกหมดจดแน่นอนครับผมอ่ะเรามาดูกันต่อนะครับว่าตัวนี้เขาให้อะไรมา เขาให้สายตัวนี้ก็เป็นสาย OFC เช่นเดิมนะครับ 8 เส้นถักเหมือนเดิมเลยนะฮะ โดยเขาจะให้เป็นสาย 3.5 มานะครับ แล้วก็ตัว Face Plate ของเขาเนี่ยเห็นไหมครับว่าจะเป็นลักษณะสีเขียวนะครับ ซึ่งเป็นงาน Handcraft นะครับ ผมต้องบอกตรงนี้ก่อนครับว่าแต่ละตัวหน้าตาของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนกัน 100% ครับ เพราะว่าเขาบอกเลยว่าทำด้วย Hand Assemble ประกอบด้วยมือนั่นเองนะครับ ซึ่งทีนี้มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของทางแบรนด์ Noble นั่นเอง อ่ะเรามาต่อกันดีกว่านะครับว่าตัวโอห์มเขาเนี่ยต่ำกว่า 35 โอห์มแล้วเนี่ยมันขับง่าย ฉะนั้นเนี่ยคุณจะเล่นได้ง่ายมากขึ้นครับ หลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะเดินทางนะครับ หรือคุณจะฟังที่บ้านนะฮะ ก็สามารถที่จะดื่มด่ำกับอรรถรสของเขาได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งที่ผมเอาไปใช้นะครับ เวลาผมนั่งรถเนี่ยผมต่อมือถือแล้วผมฟังไปเลยเนี่ย โอ้โห เสียงมาเต็มมากนะครับ มันขับได้ค่อนข้างง่าย ปกติเวลาหูฟังบางตัวใช่ไหมครับ ผมเปิดดังลั่นมากบางทียังขับไม่หมดเลยฮะ ซึ่งตรงนี้ปัญหานี้ตัดได้เลย เรามาดูในเรื่องของแนวเสียงโดยรวมของเขากันบ้างนะครับ หากคุณเป็นคนที่ชอบฟังเพลงเน้น Impact มันๆนะครับ Bass Head ดีๆนะครับ เบสคุณภาพดีๆ Deep Bass ลงได้ลึกนะครับ ตัวนี้เลยครับ NOBLE Audio รุ่น Jade นะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงที่เน้น rhythm มันๆสนุกสนานนะครับ แล้วก็ต้องการเบสที่คมชัดลูกใหญ่ Impact ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมเน้นย้ำเลยว่า Bass Head ชื่นชอบแน่นอน อ้าว แล้วอย่างนี้เสียงอื่นๆมันจะชัดไหม บอกงี้ครับว่าชัดแน่นอนครับ เขาทำมาให้อย่างลงตัวแล้วนะฮะอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ มันเริ่มจากย่านเสียงต่ำกันก่อนเลยนะครับ เสียงต่ำตัวนี้นะฮะเป็นเสียงที่ผมได้บอกไปแล้วว่า bass head ชื่นชอบนะครับเขามีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครครับ ถึงแม้ว่าเบสเขาเนี่ยจะมีความ Impact ที่ดี เด้งฟังมันนะครับ แต่อะไรครับมันไม่บวมฉึ่งครับผมมันไม่บวมฉึ่งนะครับ มันกระแทกแล้วมันเก็บตัวได้ดีด้วยนะครับทำให้อะไรฮะไม่ไปรบกวนย่านเสียงกลางและเสียงสูงเลยนะครับกับส่งเสริมทำให้กลางและสูงดูดีไปด้วยนั่นเองนะฮะไม่ไปลดทอนครับ แต่กลับส่งเสริมด้วยเช่นเดียวกันนะฮะทีนี้เนี่ยผมพูดอย่างนี้เนี่ยอาจจะฟังนึกภาพไม่ออกครับเขาจะแบ่งเป็น upper bass mid bass นะครับแล้วก็ตัว sub bass ก็คือตัว woofer นะครับอย่างแรกเลยนะครับ woofer ของเขาเนี่ยลงได้ลึกระดับหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ฟังเพลงร็อกเมทัลแยกแยะกระเดื่อง 2 กระเดื่องได้อย่างแบบไม่รกอ่ะนะครับมันไม่รกเลยนะครับปกติเราจะเจอใช่ไหมครับ เราเจอปัญหาเวลาเราฟังเมทัลเนี่ยหรือเราฟังเพลง progressive หรือฟังเพลงที่มีเครื่องดนตรีชิ้นเยอะๆนะครับ เราเจอปัญหาอย่างหนึ่งครับว่าฟังแล้วรกนะครับ ฟังแล้วรู้สึกเหนื่อย ฟังแล้วรู้สึกเหนื่อย fatigue นะครับ รู้สึกเหนื่อยมากนะครับ ไม่อยากฟังแล้วนะครับรายละเอียด detail ดีก็จริงนะครับ แต่ฟังแล้วเหนื่อย มันรุกเร้าเกินไป แล้วมันก็รกรุงรังนะครับ ฟังแล้วไม่รู้เรื่องครับ แต่ตัวนี้นะครับทำออกมาได้อย่างลงตัวยังไงบ้าง ผมอธิบายอย่างนี้ปกติเมทัลเขาจะเบิ้ลกระเดื่องสองกระเดื่องพร้อมกันใช่ไหมฮะปุ๊บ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 เพื่อเราฟังหูฟังที่คุณภาพไม่ดีนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าหูฟังราคาถูกไม่ใช่นะฮะ ผมบอกว่าหูฟังที่คุณภาพไม่ดีนะครับ มันจะแยกไม่ออกเลยครับ กระเดื่องมันจะฟังมัวๆไปหมดเลยครับ มันจะมาไม่เป็นเม็ดนะครับ มันจะฟังไม่ออกนะครับ ว่าเขากำลังเบิ้ลกระเดื่องสองกระเดื่องพร้อมกันอยู่นะครับ ถัดไปนะฮะ ตัวนี้เวลาเราลง percussion นะครับ percussion ด้วยนะครับ กลองชุดด้วยนะครับ เล่นพร้อมกัน มันจะแยกแยะตำแหน่งนะครับ แล้วก็มิติชีวิตดีได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับImpact ดีด้วย Deep ทำได้ดีด้วยนะครับ Mid มาหัวหัวมีพลังด้วยนะครับ แล้วก็ Upper Bass นะครับ เก็บคมชัดฟังแล้วนะครับ คุณสามารถที่จะโฟกัสแล้วเอาไปแกะเพลงได้ต่อเลยนะครับนี่ถัดไปนะครับ เสียงกลางของเขานะครับ อิ่มเนียนหนาพอสมควรนะครับ แต่ไม่ได้อ้วนฉุจนรู้สึกเป็นนักร้องแบบว่าอ้วนๆจนเกินไปแล้วเหมือนร้องแล้วเหนื่อย ไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ นักร้องเขาเนี่ยมีเนื้อมีหนังนะครับ มีพลังแต่ว่าร้องแล้วไม่รู้สึกว่าเขาเหนื่อยนั่นเองนะครับทำเสียงเขาจะค่อนข้างโดดเด่นนะครับ แต่ไม่ได้โอ้โหลุกเร้าแบบมาแบบจนเรารู้สึกเหนื่อยนะครับ ฟังแล้วกลมกล่อมกำลังดีนะครับ มีความ warm นะครับ อบอุ่นนะครับ ฟังได้เรื่อยๆนะครับ เอ๊ะ แล้วมาดูขัดแย้งไหมไม่ขัดแย้งครับผม เพราะว่าเบสของเขามีความคมชัดส่งต่อให้กับเสียงกลางไงครับ ผมบอกแล้วไงครับว่าตัวนี้มันครบถ้วนอย่างนี้นิดเองนะฮะอ่ะถัดไปนะครับ เสียงสูงของเขานะครับ เป็นยังไงกันบ้างก่อนอื่นเลยนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าพี่หูฟัง bass head หูฟังดักๆเนี้ยหูทึบแน่นอนเอาหัวประกันครับ ไม่ทึบครับผม แหลมของเขานะครับ เปิดเวลาเราเล่นดนตรีเนี่ยกีตาร์หรือเปียโนเปียโนก็มีเสียงกลางเสียงสูงเสียงต่ำเช่นเดียวกันใช่ไหมครับอย่างที่ผมบอกไป มันเก็บครบถ้วนแล้ว พอมาถึงไล่เสียงสูงปุ๊บ มันส่งต่อมามัน smooth มันลื่นนะครับทำให้เสียงสูงเนี่ยมันไปต่อกับเสียงกลางและเสียงต่ำได้อย่างราบรื่นนะฮะแล้วก็ไม่แหลมบาดหูด้วยนะครับ เสียงเปิดนะครับ คุณลองฟังดูได้ มันเปิดมันกลมกล่อมมากนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดผมสรุปโดยรวมเนี่ยมันเหมือนต้มยำครับผม เพราะว่าอะไรมีรสเปรี้ยว หวานมันรวมกันแล้วรสชาติมันเข้ากันได้เป็นอย่างดีนะครับ มันกลมกล่อมนั่นเองนะครับ มันไม่ใช่แกงจืดนะครับ มันไม่ใช่แกงจืดเต้าหู้ แต่มันคือต้มยำนะครับ ที่รสชาติจัดจ้านอร่อย ยิ่งกินยิ่งอร่อยถูกไหมครับ นี่แหละครับคือตัวของ NOBLE Audio รุ่น 7 ตัวนี้นะครับ นี่คือเสน่ห์ของเขาเลยนะครับ หลายๆท่านจะถามนะครับว่าฟังเพลงอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยนะครับ คุณฟังเพลงได้ครบถ้วนทุกแนวเพลง เพราะว่าตัวนี้ไม่ขี้ฟ้องนะครับ ฟังได้หลากหลาย เพลงร้อง vocal ก็ได้ แต่มันจะไม่ออกหวานนะครับ มันจะออกเป็นแบบลูกแบบดีว่าทรงพลังครับ มีพลังมี power นะครับ มันจะไม่ได้แบบเออดูเอื่อยๆนิดนึง ดู soft ๆหวานๆ ไม่ใช่นะครับ แต่ว่ามันเป็น vocal แบบมี power นั่นเองนะครับ ผมต้องเน้นย้ำเลยว่า มันไม่ได้แปลว่าฟังเพลงแบบอะคูสติก ฟังเพลงแจ๊สไม่ได้ครับ ฟังได้นะครับ แล้วก็ฟังได้ดีด้วย ฟังสนุกด้วย ชัดด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบฟังเพลงเน้นความสนุกสนาน ตัวนี้บอกเลยว่ามันเหมือนเพิ่มอรรถรสเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะมาลองนะครับ NOBLE Audio นะครับรุ่น J นะครับ ราคาของเขานะครับอยู่ที่ 49,900 บาทนะครับ มาลองกันได้เลยนะครับที่ MBK ชั้น 5 ร้าน Soundproof Brothers นะครับ ยินดีบริการนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ